สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมแสงทองส่องทาง วันนี้นะครับเราจะมีอะไรดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ
I'm so tired.
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับวันนี้แสงทองส่องทางก็มาพร้อมกับเหรียญ10 บาท และก็เหรียญ2บาทนะครับที่หลายๆท่านนะครับอยากให้แสงทองส่องทางนำเหรียญที่ระลึกแล้วก็เหรียญ2บาทเอามารีวิวให้หน่อยนะครับก็เลยนำเหรียญทั้ง3รุ่น3ปีพศนี้นะครับเอามารีวิวฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับส่วนข้อมูลจะเป็นอย่างไรนะครับก็ขอฝากติดตามกันในคลิปนะครับก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องแสงทองส่องทางด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลจากช่องแสงทองส่องทางนั่นเองนะครับเราไปเหรียญแรกก่อนนะครับก็คือเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ10 บาทโลหะ2สีวาระที่46นะครับ ครบ50 ปีเทคนิคการแพทย์ไทยนั่นเองนะครับลักษณะของเหรียญ เป็นเหรียญกระสาบโลหะ2สีสีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญ10 บาทนะครับ วงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบนั่นเอง เหรียญ10 บาทจะเป็นลักษณะเหมือนกันหมดนะครับเหรียญ10 บาท2สีนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรนะครับส่วนลวดลายของเหรียญด้านหน้า กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ทางเบื้องซ้ายทรงฉลองพระองค์คลุยวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยมหิดล ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบน มีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เบื้องล่างมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 โดยมีจุดกลมคั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับข้อความ เบื้องล่างทั้งสองข้างนะครับ ส่วน ข้อมูลด้านหลังนะครับ ส่วนข้อมูลด้านหลังกลางเหรียญมีรูปตราของสภาเทคนิคการแพทย์โดยรอบตราประดับด้วยลายรวงข้าวภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า50 ปีเทคนิคการแพทย์ไทยเบื้องล่าง มีข้อความว่า 29 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2550 ประเทศไทย ส่วนด้านขวา มีเลขบอกราคาว่า 10 ด้านซ้ายมีข้อความว่าบาทนะครับนี่ก็คือเหรียญ10 บาทนะครับเทคนิคการแพทย์ไทยนั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญมีลวดลายที่สวยงามนะครับมีความสวยงามมีเอกลักษณ์นะครับของเหรียญนะครับส่วนวันที่ครบวาระนะครับวันครบวาระนั้นก็คือวันที่ 29 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2550 นะครับวันที่ประกาศใช้นะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับก็คือวันที่ 25 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2550 นะครับ ส่วนจำนวนที่ผลิตนั้นนะครับส่วนจำนวนที่ผลิตก็ผลิตออกมาทั้งสิ้นนะครับ3 ล้านเหรียญนะครับนี่ก็คือเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญ10 บาทรุ่นนี้นะครับ ก็ผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ส่วนที่ หลายๆท่านต้องการก็คือราคาที่ประเมินเหรียญนี้นั่นเองนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับ ก็ราคาที่ประเมินนะครับ เป็นราคาเหรียญ UNC นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 70 ถึง 80 บาทนั่นเองนะครับ ก็ราคาก็ถือว่าสวยนะครับ แต่ คนที่ชอบสะสมจะไม่ขายนะครับในเหรียญ ที่มีความสวยงามนะครับ เหรียญที่มีความสวยงามนักสะสมนั้น หลายๆท่านบอกว่าอย่ามาถามซื้อนะครับ ไม่ขายว่างั้นนะครับ <laughs> ก็ต้องหาสะสมกันนะครับ ส่วนเหรียญ2 บาทนะครับ เหรียญ2 บาท สีเงินนะครับ ซึ่งมีความสวยงามนะครับ หลายๆท่าน ก็ เห็นนะครับ เห็นการประกาศรับซื้อกันนะครับ ประกาศรับซื้อกันในคลิปต่างๆนะครับ ก็ รับข้อมูลกันให้ดีๆนะครับ รับข้อมูลกันให้ดีๆ ว่าเหรียญ2 บาทรุ่นใดนะครับ แบบไหนที่เขาต้องการนั่นเองนะครับ ก็ ขอฝากด้วยนะครับ ส่วนเหรียญ2 บาทปี 2549 นั้นนะครับรุ่นนี้นะครับผลิตออกมาทั้งสิ้น107,872,500 เหรียญนะครับ ตัวนี้นะครับผลิตออกมาถือว่าผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ ของเหรียญ2 บาทสีเงินรุ่นนี้นะครับ ส่วนจำนวน ราคานะครับ ส่วนการประเมินราคาของเหรียญรุ่นนี้ก็ ตกไปก็ประมาณเหรียญละ 40 บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็คือเหรียญ2 บาทนะครับ เหรียญ2 บาทส่วนอีกเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญของ รัชกาลที่ 10 รัชกาลปัจจุบันนั่นเองนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นผลิตออกมาตั้งแต่ปีพุทธศักราชนะครับ เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปี 62 นั่นเองนะครับ เหรียญ10 บาทปี 62 นะครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ออกมาใหม่นะครับ ส่วน ยอดผลิตก็ถือว่าผลิตออกมาเยอะนะครับ แล้วก็เหรียญรุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือรุ่นใดนะครับ ที่ออกมาตั้งแต่ปี 61 นะครับ ตั้งแต่ปี 61 ออกมานะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ยังหาความผิดปกติของเหรียญค่อนข้างจะยากนั่นเองนะครับ ก็เลย นักสะสมก็เลย ไม่ค่อยจะมีข่าวคราวกับเหรียญรุ่นใหม่ๆสักเท่าไหร่นะครับ ก็ยังมีราคาเพียงแค่ 12 บาทเท่านั้นเองนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า มีความพิเศษอย่างไรนะครับ มีความพิเศษอะไรก็ต้องเอามาดูกันนะครับ ว่าเหรียญนั้นมีความพิเศษอย่างไรนะครับจะ ทำให้เหรียญมีราคาถึงหลักร้อยหลักพันนั้น ก็ต้องเอามาดูว่าความพิเศษนั้นเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นใดนะครับ ถ้าเกิดว่ามีความพิเศษของเหรียญนั้นนะครับ ก็จะทำให้เหรียญมีราคาเพิ่มสูงมากขึ้นนั่นเองนะครับเอาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้แสงทองส่องทางก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ